สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับท่านขุนพันธ์บ้างนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยสร้างก่อนที่ท่านขุนพันธ์จะเสียนะครับ ปลุกเสกตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มี เส้นเกศาของท่านนะฮะผสมอยู่ในมวลสารนะฮะด้านหลังก็กดเป็นรูปลายนิ้วมือของท่านนะครับ ชื่อว่ารุ่นไตรภาคีศรีนครนะครับทำปลุกเสกที่วัดนางตานะครับ ปีพ.ศ. 2548 นะครับผม อันนี้ก็เป็นว่านดำแดงแล้วก็ขาวนะครับ เป็นชุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาใส่กล่องนะครับ แล้วก็แจกตอนงานพระราชทานเพลิงศพของท่านขุนพันธ์นะครับ เมื่อ 22 กุมภาพันธ์ 2550 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ลองดูที่กล่องก่อนก็ได้นะครับ ว่าเขียนว่าอะไรนะครับเพื่อนๆ อยู่อย่างนี้ดีกว่าชัดนะครับ เนี่ยนะฮะเขียนว่าที่ระลึกนะครับ เห็นไหมครับ พิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับ 22 กุมภาพันธ์ 2550 นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆด้านในก็จะบรรจุเป็นเนื้อผงนะฮะ มีทั้งหมด นะครับ ที่ผมมีอยู่ก็มีอยู่ 3 สีนะครับ เป็นว่าน ดำแดงขาวนะครับ แต่พระเนี่ยสร้างก่อนนะครับ สร้างตั้งแต่ปี 48 นะครับ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับ ขนาดก็อยู่สักประมาณ 3.2 เซนนะครับ เนี่ยนะฮะ กำลังพอดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะ แขวนกำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไปทีละองค์นะครับเพื่อนๆ เริ่มจากว่านดำก่อนก็แล้วกันนะครับ เวลาแกะระวังนิดนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปท่านขุนพันธ์นะครับ มีหนวดนะครับ แล้วก็ห้อยประคำนะครับ เขียนชื่อท่านอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ ขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวซูมลงไปดูในเนื้อหานะครับ มวลสารก็เนี่ยนะ เยอะเลยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์สวยนะครับลายผมต่างๆนะฮะ เม็ดตา ชัดเจนหมดนะครับ เห็นไหมฮะ มีหนวดยังเห็นเป็นเส้นเส้นเล็กๆๆๆเลยนะครับ ละเอียดมากนะครับ แกะพิมพ์ดีนะฮะ ด้านล่างก็จะมีท่านห้อยประคำนะครับ แล้วก็มีชื่อท่านกำกับอยู่นะครับ ขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลายนิ้วมือของท่านนะครับ เนี่ยนะฮะ แกะเป็นลายนิ้วมือของท่านเลยนะครับ นะฮะเป็นเส้นลายนิ้วมืออยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้อความนะครับ เขียนว่า อยู่เย็นเป็นสุข ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เนี่ยนะฮะลายเส้นลายนิ้วมือเห็นอยู่ชัดเลยนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็นี่คือชื่อรุ่นนะครับ ไตรภาคีศรีนคร วัดนางตานะครับ เนี่ยนะฮะพศที่ผมบอกนะครับ 2548 นะครับ สร้างก่อนที่ท่านจะเสียนะครับ ก็ยังทันท่านอยู่นะครับ แล้วก็มาแจกในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านนะครับ ใครมีไว้ก็เนี่ยนะโชคดีนะครับ ด้านบนนี้เหมือนจะเป็นลายมือท่านเองเลยนะครับแล้วเอามาแกะนะครับเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ส่วนด้านตรง 6 นาฬิกาเนี่ยก็จะกดเป็นโค้ดนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นฮะเป็นโค้ดอยู่นะครับ กลมๆเนี่ยนะฮะ อยู่ตรงด้านล่างนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูว่านน้ำตาลนะหรือแดงก็ได้นะฮะแล้วแต่จะเรียกนะฮะ สีออกช็อกโกแลตนะฮะ สีช็อกโกแลตหน่อยนะครับเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกันนะครับ บล็อกเดียวกันเลยนะฮะ แกะเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ สวยมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ หน้าท่านจะน่าเกรงขามากๆนะครับ นี่นะ ครับ มวลสารเยอะเลยนะฮะเป็นจุดขาวๆขาวเม็ดขาวๆเต็มหมดเลยนะนี่ด้านหลังนะครับ โอ้นี่ชัดดีนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยนะฮะอยู่เย็นเป็นสุขไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ไตรภาคีศรีนครวัดนางตา2548นะครับ เดี๋ยวมาดูสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเนื้อว่านขาวนะครับเพื่อน ว่านขาวนี่เห็นเป็นมวลสารดำๆเต็มเนื้อเลยนะฮะนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวซูมดูไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะมวลสารสีดำๆกระจายทั่วเลยนะครับผสมมวลสารดีๆของท่านขุนพันธ์ไว้เยอะนะครับ เนี่ยนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขไว้เป็นที่ระลึกนะฮะไตรภาคีศรีนครวัดนางตานะครับลายนิ้วมือของท่านนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกองค์จะมี กดโค้ดอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับกลมๆนะครับ อยู่นะครับ มีทุกเนื้อนะครับที่เป็นโค้ดนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ฮะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ เวลาเก็บก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นพระเนื้อผงดึงฟองน้ำขึ้นมาก่อนแล้วก็หุ้มแล้วก็ค่อยกดลงไปพร้อมกันพระจะได้ไม่แตกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ